ไปกันที่อีกหนึ่งเรื่องกันบ้างคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
เรื่องนี้ก็สำคัญเช่นเดียวกันนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการท่องเที่ยว ถือว่าเป็นรายได้หลักของประเทศไทยของเราเลย
ใช่แล้วค่ะและในประเทศไทยเนี่ยมีที่สถานที่ท่องเที่ยวหลากหลายรวมถึงวัฒนธรรมและอาหารที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์นะคะที่ก็โด่งดังในระดับโลกแล้วนะปัจจุบันนี้
อ่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องย้ำคุณผู้ชมเลยว่าการท่องเที่ยวในปัจจุบันยุคนี้ต้องเป็นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์
ค่ะ
ต้องเป็นการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ แล้วก็มีกิจกรรมที่ทำให้สมาชิกในครอบครัวครับ สามารถที่จะมีส่วนร่วมกันได้อย่างเต็มที่ล่าสุดครับรัฐบาลก็เตรียมดันเรื่องราวของธุรกิจ หรือว่าเรื่องราวของภาคการท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ แล้วก็การจัดกิจกรรม เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวคุณภาพ กระตุ้นเศรษฐกิจในระยะยาวเลย โดยหวังเลยนะครับว่าปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวกว่า สี่สิบ ล้านคนอย่างแน่นอน
โอ้ โหนะคะแล้วก็ในหลังปีหกสิบเจ็ดเนี่ยนะคะตอนนี้มีแตะๆแล้วเกือบสามสิบหกล้านคนค่ะพี่บอลเพราะฉะนั้นเป้าหมายสี่สิบล้านคนนี่ไม่ไกลเกินเอื้อมแล้วนะ
โอ้ ไม่ไกลเกินเอื้อมแน่ๆในปีนี้ สองพันห้าร้อย
เผลอๆจะทะลุเลยไปเลยนะคะ
ใช่แล้วครับ โดยเรื่องนี้ครับต้องบอกว่ารัฐบาลเดินหน้าสนับสนุนธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบริการธุรกิจผู้ประกอบการในทุกอุตสาหกรรมอย่างเต็มที่ พร้อมเดินหน้าผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ของไทยของเรานะครับเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก และที่สำคัญครับประเทศไทยเนี่ยมีจุดหมายปลายทางที่ใครหลายต่อหลายคนทั่วโลกนี่เขาปักหมุดมาบอกมาเยือนแล้วคุ้มค่า
ค่ะ
สร้างมูลค่าเพิ่มในเรื่องของภาคการท่องเที่ยว และเศรษฐกิจของไทยในระยะยาวครับ
ใช่แล้วค่ะโดยจากข้อมูลในปัจจุบันตอนนี้เนี่ยนะคะพบว่านักท่องเที่ยวส่วนใหญ่จะกระตุกจุกตัวอยู่ในประเทศในภูมิภาคอาเซียนแล้วก็ประเทศใกล้เคียงค่ะซึ่งมีค่าใช้จ่ายและระยะเวลาในการพักเฉลี่ยเนี่ยไม่สูงนักหากไทยที่จะสามารถขยายตลาดไปยังกลุ่มนักท่องเที่ยวใหม่ๆได้อันนี้ก็จะช่วยเพิ่มรายได้ในด้านการท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจให้เติบโตมากยิ่งขึ้นค่ะ
อืม ใช่แล้วครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องบอกตามตรงว่าช่วงก่อนโควิด สิบเก้า
อืม
หลายๆคนก็บอกว่าภาคการท่องเที่ยวนี่ซบเซามากๆ สปาการฟื้นฟูสุขภาพเฉพาะทางนี่นะครับ ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าทุกอย่างเนี่ยมีแนวโน้มดีขึ้นหลังเรื่องราวของวิกฤตโควิดนะฮะ การดึงดูดนักท่องเที่ยว และก็กลุ่มคนก็มีการสนใจการท่องเที่ยวเชิงกิจกรรม ซึ่งต้องบอกว่าตรงนี้แหละครับ คือศูนย์กลางในการรวมตัวของคนที่มีความสนใจในเรื่องเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่น
ค่ะ
หลายคนชอบดนตรีหลายคนชอบงานเทศกาล
อ่า
หลายหลายคนชอบเรื่องของกีฬาด้วยเพราะฉะนั้นกิจกรรมเหล่านี้ไม่เพียงแต่สร้างประสบการณ์ที่น่าจดจำให้กับนักท่องเที่ยว
ค่ะ
แต่ยังกระตุ้นเรื่องของการเกิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจ และท้ายที่สุดครับก็ส่งผลดีในเรื่องของการกระจายรายได้ และขยายการเติบโตของเศรษฐกิจระดับชุมชนอย่างมีนัยสำคัญครับ
ค่ะทีนี้ถ้าเราย้อนไปดูในเรื่องของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะประเทศไทยของเราเนี่ยได้ต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติรวมๆแล้วเนี่ย สา สิบห้าจุดห้าสี่ ล้านคน ซึ่งเพิ่มขึ้น ยี่สิบหกจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
นะคะ เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า สร้างรายได้ หนึ่งจุดหกเจ็ด ล้านล้านบาท
โอ้โห
เพิ่มขึ้นถึง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ โดย ห้า อันดับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะคะ ที่มาท่องเที่ยวไทยสูงสุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อันดับแรกเลยค่ะ คนจีน
อ่า
อันดับที่สอง มาเลเซีย
อืม
อันดับสาม อินเดีย อันดับสี่ เกาหลีใต้ และ ห้า มาจากรัสเซียค่ะ
นี่นะครับทั้งห้าประเทศที่มาท่องเที่ยวในประเทศไทยเขาก็บอกต่อ
อ่า
แล้วก็มีทางทำคอนเทนต์ต่างๆบอกให้ชาวโลกเนี่ยรับรู้ว่าประเทศไทยของเรางดงามนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเราก็สนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมทางด้านของการท่องเที่ยวรัฐบาลมุ่งยกระดับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยให้เติบโตอย่างยั่งยืนพร้อมเดินหน้าสร้างมาตรฐานระดับสากลทั้งในเรื่องของการบริการด้านคุณภาพความสะดวกสบายและที่สำคัญคือความปลอดภัยด้วย
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
นักท่องเที่ยวมาก็ได้รับความปลอดภัยเขาก็อุ่นใจด้วยเพื่อให้ประเทศไทยเป็นจุดหมายปลายทางที่นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถสร้างอนาคตที่มั่นคงและแข็งแกร่งให้กับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในระยะยาวต่อไปนั่นเองครับ
ใช่ค่ะ พี่บอลดูจากภาพสิคะน่าเที่ยวมาก
อืม
และเนี่ยหลายสถานที่ที่ขึ้นมาเป็น วี ที อาร์ ให้ท่านผู้ชมรับชมในขณะนี้เนี่ยหลายๆแห่งเรายังไม่เคยไปเลยค่ะพี่บอล
อืม จริงๆจริงๆต้องหาโอกาสแล้วก็เรียกว่าเตรียมตัวที่จะ
อ่า
ไปในทุกจังหวัดของประเทศไทยเอ
ใช่ค่ะพรุ่งนี้วันหยุดด้วยนะ
อ ใช่แล้วบางคนก็เตรียมพาครอบครัวไปทั้งทำบุญด้วยใช่ไหมครับแล้วก็ไปท่องเที่ยวด้วยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่างที่บอกครับว่ารัฐบาลเดินหน้าการท่องเที่ยวที่จะต้องเที่ยวได้ทุกวัน
<laughs> ค่ะ อืม
เที่ยวได้ทุกเดือนด้วยไม่ใช่เฉพาะแต่ลองวีคเอนด์เท่านั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่แล้วค่ะ เพราะแต่ละสถานที่แต่ละฤดูกาลมันมีความแตกต่างกันและมีเสน่ห์ที่แตกต่างกันไป
อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องไปเที่ยวทั่วไทยให้หมดก่อนและในทุกฤดูกาลด้วย
ใช่แล้วนะครับปักหมุดไว้หลายคนบอกว่าเอ๊ะที่ไหนน่าเที่ยวบ้างก็ติดตาม Better Future นี่แหละจะคัดสรรสถานที่ท่องเที่ยวในแต่ละสัปดาห์ต้องบอกเลยนะแต่ละสัปดาห์แต่ละเดือนในแต่ละเดือนเนี่ยก็จะมีความพิเศษของแต่ละจังหวัดด้วยคุณผู้ชมก็ติดตามที่นี่เพื่อเป็นการกระจายรายได้สู่ในทั่วทุกจังหวัดของประเทศไทยด้วยนะอืม
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะหรือท่านผู้ชมอยากจะประชาสัมพันธ์จังหวัดของตัวเอง
อ่า
อำเภอตำบลของตัวเอง ประชาสัมพันธ์ผ่านเข้ามาได้ผ่านทาง Facebook Live เอ็น บี ที เนี่ยแหละนะคะ เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังเลยว่าที่ไหนมีน่าเที่ยวบ้าง ท่านผู้ชมอยากจะชวน
อืม
เอ่อท่านผู้ชมทาง Better Future เนี่ยไปเที่ยวที่ไหนก็ชักชวนกันเข้ามาได้นะคะ
ครับ